สับหญ้าเนเปียนะคะ ละเอียดมากค่ะ สามารถสับหญ้าเนเปียให้วัวทาน สับวัชพืชต่างๆ สับกิ่งไม้ต่างๆ ให้เป็นปุ๋ยได้เลยค่ะ เครื่องย้ายสะดวกตัวแปดใบมีดนะคะ ราคาดีมากๆค่ะ สามารถสับวัชพืชต่างๆ ได้ครบเลยนะคะ สามารถสับอาหารสัตว์ สามารถสับวัชพืชให้เป็นปุ๋ยได้เลยค่ะ